นี้รายการ
หัวข้อ
อันนี้ตัวเลขสิบหก
ห้าช่องชีวิตนะ
ห้าช่วงชีวิต
นะห้าช่องชีวิตอ่า อ่ะเราไหว้พระสวดมนต์กันเนาะ อ่าเอ๊ะลืมมาพูดมาพูดทำไมไม่ต้องพูดวันวันนี้เริ่มเทวดาเริ่มเชื่อฟัง ไม่ต้องบอกไม่บอกเทวดา
หน้าไปทางเจดีย์
หน้าทางนั้น อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทัง
จัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
อาหุ
นยโยปาหุนยโยทักขินยโยอัญชลิกรณิโย
อนุตตรัง
ปุญญเขตังโลกัสสติ หายใจลึกๆผ่อนคลายนะสบายๆ หายใจลึกๆนะโอมพร้อมกันหนึ่งครั้ง
ไม่เอาใช่ไหม ไม่แล้วแต่ พี่ห่วงวางไว้ แล้วแต่เลย
อ่ะค่อยๆขยับหันหน้ามาทางนี้เนาะ
ถ้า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 มีแล้วก็ไม่เป็นไรก็ได้
หันหน้ามาทางนี้
ได้
อ่ะส่งต่อ น้องหลินเจ้า
เหรียญเซ็นให้หน่อย
สวัสดีค่ะ
ห้องเรียนใหม่
ขอบคุณครับ
นี่เป็นกาแฟใครจะกินกาแฟบ้างมีนะนะมีกาแฟ
เจ้า
black coffee อ่าอะไรนะคาเฟ่ถนอมหรือว่าแอนนี่แอนนี่คาเฟ่นะใครจะกินกาแฟบอกอ่านี่ได้
คาเฟ่ถนอม
ไม่มีน้ำตาลอ่า ก็ ไม่แน่นะอนาคตข้างหน้าที่นี่จะเป็น
พี่ลิ้น
สวนถนอมคาเฟ่หรืออะไรนะ
เป็นรีสอร์ท
อันนี้สอด
กาแฟเอาเอากาแฟผสมไปเลย
ค่ะใช่ค่ะอันนี้จ้ะ
ได้ก็ได้ก็ ยกไปเลย ไม่ต้องเสียสตังค์เลย โอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า อ่าเก้าแล้วครบแล้วนะ อ่า อ่าเจ้าอัน Good morning นะสำหรับปักกี้นะโอโยโอเตมัตตซีเดเละไมซุงคะนะอยู่ลีกินหวานนะสุขดีอ้ำซานะบางทีอาตมาจะมานั่งไลฟ์ตอนเช้าทุกๆเช้าเนี่ย
เจ้าอันเอาชื่อเจ้าอาน อันนี้เอาไว้เผื่อไว้เผื่อเผื่ออยากกินอีก
เลย ช่วงนี้ไม่มีเวลาไลฟ์เลยตอนเช้าก็จุดธูปจุดเทียนเวียนอาหารให้ปลาให้เป็ดให้ห่านเสร็จแล้วมาอะไรนะ มากวาดเห็นอะไรนะคุณลุง อ่าคุณลุงประสิทธิ์มาคุณลุงแก่ไปอาจารย์ประสิทธิ์มากวาดกวาดกวาดสงสารมันก็เลยช่วยกวาดเนี่ยอันนี้เลยก็ได้อะไรนะ ห้องเรียนสะอาดสะอาดเลยอ่า ห้องน้ำนี่ต้องขอขอบคุณใครนะ
แม่น้องต้องไปช่วยพี่เขาก่อนไหมวัน
อ่าอ่า
เพราะว่าตอนนี้เรียนห้าช่วงชีวิต
คุณแอนนี่นะโอ้โหมาทำความสะอาดตั้งแต่วันแรกเลย
ได้ค่ะได้ได้ได้เอาแม่น้องไหม
กลิ่นหอมไปเลยแต่มา
ไม่แม่น้องเอาตามสบายเลย
นี่เลยนะ นี่แหละบางทีตื่นมานี่คือว่า
แม่น้องตามสบายเลย
อ่าต้องขอบคุณกันนะขอบคุณทุกอย่างเลยที่อ่านี่
ได้ได้ค่ะว่าไงคะ ว่าว่าไงคะ
คนมาเช็ดมาโต๊ะมาเนี่ยจะปัดขี้อะไรนะขี้นงขี้นกให้เรานั่งสะอาดนะล้างห้องน้ำห้องส้วมล้างขี้
คุยได้คุยได้ค่ะ
อะไรนะ ทำความสะอาดหรือว่าอะไรนะหรือว่าขี้ตุ๊กคงขี้ตุ๊กแกอะไร
แก
ขอบคุณคนทำอาหารแต่เช้ามาให้เรากินถึงเค็มหน่อยก็อดทนกินไป <laughs> อันนี้แหละคือว่าอะไรนะคือว่าต้องขอบคุณหมดแหละนะบางที
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลองครัวลองดูว่าจะอร่อยเปล่า
คือว่าทุกอย่างเนี่ยมันต้องขอบคุณนะไม่ขอบคุณปุ๊บนี่อะไรละพลังแห่งความขอบคุณหรือว่าเมตตาเนี่ยมันจะมีนะ เป็นการบำบัดโรครักษาโรคนะไม่ไม่ต้องใช้ยา ที่อาตมาไปฮาวายมาอยู่ฮาวายประมาณสามเดือนนะตอนนั้นนะเกาะฮาวายเนี่ยเขาจะมี อะไรนะสี่สี่คำคำที่ว่าเอาไว้รักษาโรคนะ หมอเป็นหมอจิตวิญญาณหมอเลยนะคือว่าโฮโนโปโลโลโลอะไรไม่รู้นะสี่คำเนี่ยง่ายๆขอบคุณขอโทษขออภัยแล้วว่าอะไรนะฉันรักคุณอะไรเนี่ยนะสี่คำเนี่ยพูดบ่อยๆบ่อยๆปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดพลังดีๆอะไรต่อชีวิตเราแล้วก็ชีวิตเราก็จะมีสิ่งดีๆตอนหลังเลยรู้เลยว่าโอ้ไอเนี่ยเพราะว่าเขาไปลองทดสอบใช้ที่คนติดคุกติดคอกติดอะไรเนี่ยนะมีปัญหาชีวิตหรือว่าเครียดปัญหาเลยเลยก็ต้องบอกให้เขาบริกรรมนะขอบคุณขอโทษขออภัยฉันรักคุณขอบคุณคือว่าฉันรักคุณไม่ใช่เรารักเขาบางทีเราต้องรักตัวเราเองด้วยนะเนี่ยฉันรักพูดย้ำๆแบบปุ๊บนะคนที่ติดคุกติดตารางนะกลายเป็นคนดีนิสัยอ่อนโยนเป็นคนนิสัยใจดีเป็นคนที่มีจิตใจเมตตาตอนหลังเนี่ยมันเลยเป็นคำว่ายาที่ดีที่สุดเนี่ยสี่ keyword เนี่ยนะเราไป search ดูได้นะที่ของฮาวายจะมีนะไม่มันไม่ต้องใช้ยามันรักษาได้นะ โอเควันนี้เราก็เรียนมาถึง น่าจะ สองวันเนี่ยน่าจะเป็นน่าจะเป็น ถ้ามันแบ่งเป็นอะไรนะ เป็นระยะเป็นเป็นอะไรนะ เป็นตอนตอนนะตอนหนึ่งเนี่ยเราเรียนจบไปละ อ่า อี พี หนึ่งเนี่ยเราจบละจบไปหนึ่งตอนละตอนนี้เราจะเข้ามาถึง อี พี สองละ อี พี สองนี่คือจะคือว่าเรื่องการเวลาอ่าเราจะมีเวลาเรามาผสมอีกเราจะมีนาทีมาอีกการเวลาคือว่า อ่าไม่ว่าเราจะดูอดีตดูปัจจุบัน ดูอดีตดูปัจจุบันดูอนาคตอ่าแล้วก็เอาเวลามาผสมผสานอีกอ่าวันเดือนปี วันเวลานะมันจะมาบวกเข้าไปอีกมันก็จะวุ่นวายอีกหน่อยหนึ่งมันจะมีหลายตัวเกิดขึ้นมานะเดี๋ยวเราจะคุยกันนะโอเคก่อนที่จะขึ้นมาเรื่องอะไรนะห้าช่วงชีวิตหรือว่าการเวลาเนี่ยนะเดี๋ยวอาตมาก็จะมาปรับความเข้าใจกันว่าเราเรียนไปถึงถึงไหนแล้วเอา
สบายใจเลยอยากอยู่ตรงไหนอยู่ ไม่ต้องซีเรียส เป็นเรื่องของเขาไม่ได้เกี่ยวกับเราค่ะ
ทบทวนหนึ่งเลขหนึ่งถึงเลขเก้า
พี่น้องสบายใจเลย
แล้วก็การโอนเลขเส้นสิบสอง แล้วเสร็จแล้วจนถึงเมื่อวานนี่นะดูปีดูเดือนดูวันใช่ไหม อ่าแล้วก็อะไรอีกดูปีดูเดือนอะไรนะ แล้วก็มาดูอะไร ไอคิว
ไอคิว
อีคิว
อีคิว
เสร็จแล้วอะไรต่อ
กายจิตวิญญาณ
แล้วมากายจิตวิญญาณสามเหลี่ยมแล้วก็มาสรุปเลขใช้กรรมเลขเท่าแก่เลขปฏิบัติธรรมใ
ไม่น้อง อันนี้ใครนั่ง
มีใครขึ้น
ช่ไหม โอเคเดี๋ยวอาตมาจะมาถึงตอนนี้แล้วอาตมาก็อยากจะมา
อันนี้ใครนั่งคะ ไม่มีไม่ ไม่เห็นมีใครนั่งใช่ไหม
สัมภาษณ์ทุกคนเลยนะว่าเป็นไงบ้างนะหลังจากเรียนมาเนี่ย
เดี๋ยวให้พี่พวงขยับไปนะ
เอาทำความเข้าใจเนี่ย
แล้วหนูนั่งตรงนี้ก็ได้
ตั้งแต่วันสองวันแรกมาถึงจนถึงเนี่ยไม่ว่าเราจะพูดตอนไหนก็ได้จะพูด
นั่งทำอะไร
ไอ คิว ก็ได้จะพูดอะไรนะสามเหลี่ยมก็ได้จะพูด เส้นก็ได้ จับมาเลยเพราะว่า รายการที่เราออกมาพูดเนี่ยมันเป็นการฝึกฝนเราด้วยว่าเราเข้าใจยังไงแล้วก็เราจะพูดยังไงนะ โอเคไม่ต้องเตรียมไม่ต้องเปิดดูหนังสืออ่าเราทำความเข้าใจอะไรก็แล้วแต่เราคิดมาเราพูดออกมาคนละไม่เกินสองนาทีนะเราเราเชิญคนแรกกันเลยอาจารย์ประสิทธิ์เลยขึ้นมาข้างบนนี่เลย มาข้างบนบนนี่เลย
นมัสการพระอาจารย์
ว่าเป็นไงบ้างดูมาตั้งแต่อันเนี้ยเรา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 มั่นใจหรือว่าเราขยับมันนิดหน่อยมันจะได้เห็นหน้าเห็นตาหน่อยขยับมาอีกขยับอีกอ่านี่อ่า
สวัสดีทุกคนด้วย ที่ประทับใจที่สุดก็คือพออายุปูนนี้แล้วมันจะใฝ่หาเรื่อง เกี่ยวกับศาสนาสนใจเรื่องศาสนา นี่ก็ไปมา
สะท้อนล่ะ สะท้อนแสง
หลายๆศาสนา เพื่อทำให้ตัวเองมีความสุขมีความอะไรอะ
ก็มาอยู่ที่นี่
สบายใจ แต่ก่อนนี้ก็
กายไปหาแอร์ดิโทรศัพท์ก็ใหม่แล้ว
ไป บรรยายเรื่องเกษตรธรรมชาติไปทั่วประเทศไทยแหละ
อืม
ไปหลายๆประเทศอย่างอินโดมาเล
มีเด็กก็เปล่าไม่ไปทำงานบ้านบ้านพี่
ไปมาหมด ก็ยังเคว้งคว้างอยู่แต่ว่า
ไม่มีเด็ก
สนใจเรื่องศาสนามาตรงกับที่พระอาจารย์สอนเลยว่า
เด็กมีไหม
อายุ ระดับเนี้ย มุ่งเรื่องหาทางสงบสติ หาธรรมะใส่ตัว ทำให้ให้เกิด ปรง ไม่ได้ยึดมั่นถือมั่น แล้วก็เป็นคนนี้นิสัยที่ชอบให้ นี่ก็ปลูกผักที่บ้านนี่ก็มอบให้ชาวบ้านทั่วทั้งเกือบจะทั้งหมดละมีอะไรเหลือเหลือกินก็แบ่ง อันนี้มันตรงกับหลักสูตรเลยว่า ชอบโยเลก็ไปนะนั่นก็ <coughs> พุทธมหายาน แล้วก็นำเมียวโงลิงเกียวนี่ไปนิดหน่อย แล้วก็เต้าเต๋อซินซี อันนี้ก็มาจากไต้หวันเหมือนกัน แล้วก็จี้กงลำลำอะไรอย่างเงี้ย
เก๊ก
อ่า เก๊กก็ไปเรียนเพราะว่ามันก็ตรงกับจริตของเรา เขามีศาสนาอะไรก็ชอบหมดด็อกเตอร์สนอง หมอละอุไรเรื่องนั่งทางในนี่ก็ชอบ หลวงพ่อจรัญทีตาธัมโมนี่ก็ชอบชอบอ่านของท่านตั้งแต่แรกเริ่มจนจบ แล้วก็หลวงพ่อวิริยังนี่ก็ท่านก็เขียนประวัติหลวงปู่มั่นด้วยก็อ่านแล้วอ่านอีก ก็มีความประทับใจในเรื่อง ศาสนาทั้งนั้นและหลังบ้านก็มีนายแพทย์อดีตนายแพทย์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่คอมิกเขาไปซื้อที่ดินหลังบ้าน แล้ววันศุกร์มาเขาก็เชิญชวนชาวบ้านไปก็ไปเรียนรู้เรื่องพระเยซูเรื่องการอธิษฐานไม่ได้เปลี่ยนศาสนาแต่ว่ามันเหมือนกันก็คือ
ชอบแสงอะ
อธิษฐาน
สีม่วง
แล้วก็จะได้ตามที่เราพึงประสงค์
หมอนะ
มีปัญหาอะไรก็โอ้พระเจ้าช่วยด้วยฝรั่งก็โอ้ God โอ้ God
โอ้ God my God God
เราก็พระเจ้าช่วยด้วย
ชอบช่วย พระเจ้าช่วยอ๋อพระเจ้าช่วยด้วยก็
มันก็จะ มันก็จะตลอดรอดฝั่ง อย่างเช่นไปซื้อตั๋วรถมันไม่มีแล้วเนี่ย เขาบอกมันต้องรอเราบอกโอ้พระเจ้าช่วยด้วย
พระเจ้าช่วยลูกด้วย
ก็นั่งรอก่อนเดี๋ยวลุงคนนี้เขาไม่ไปลุงก็แทนเลยเนี้ยมันจะมีบังเอิญ
เออ ใช่ใช่
อันนี้ก็
ประสบการณ์นี้มีจริง
เออมีจริง วันนี้ไม่มีอะไรจะแกงจะกิน เออไม่เป็นไรละกินข้าวกับเกลือก็ได้
มื้อเขาก็มาแกง
เดี๋ยวชาวบ้านเขามาเอาอันนี้มาฝากเอานั้นมาฝากเออเราก็ได้ต้มได้แกง
เอาแกงมาฝาก อืม
มันจะมีแบบเนี้ย ก็ศาสนาทำให้เรามีความสุขจริงๆแล้วมามาเรียนรู้กับพระอาจารย์นี่ก็
จ้ะ
อ่าอะไรนอนก็นอนหลับสบายกินก็กินอิ่ม เหมือนกับมาขึ้นสวรรค์ละนะวันนี้ได้พูดคุยกับพระอาจารย์กวาดไปด้วย เหมือนกับเราได้พูดได้คุยกับเทวดา
โอ้โ
ตื่น
แม่
หเทวดา
ขึ้นมา มีความสุข
คุยกับพระเจ้าคุยกับพระเจ้า
อ่า
เทวดามาแล้วเนี่ยลมพัดเนี่ยหลวงพ่อว่าเทวดามาแล้วเทวดามาแล้วเห็นลมพัด
อ่า หาความสุขที่ไหนไม่มีแล้ว นะไม่ต้องไปเซเว่นไม่ต้องไปเซ็นทรัลไม่ต้องไปเฟสติวัลอะไรหรอก ความสุขของเราในอายุปูนนี้ในขนาดนี้เราก็สบายใจแล้วขอบพระคุณครับ
โอ้สาธุโอ้โหนีุ่
สาธ
เออสิ่งที่ทำว่าโอ้เข้าใจตัวเลขเลยนะเนี่ยว่าไปเรียนมาทุกที่แล้วเดี๋ยวเนี่ยทำมาถึงห้าช่วงนี้เราจะถึงหอเลยนะ
ไปแม่ อู้ไปตัวยิ้มไปตัวนะมันจะได้งาม
ว่าเป็นยังไงบ้างเนี่ย
ยิ้มกับหันตาตาตีอยู่เนี่ยไม่เป็นไรเห็นรอยยิ้มก็พอ
อ่า อ่านี่นี่อ่ะ แม่ชีแม่ชีอ้าววันนี้เป็นแม่หมอละอ่า
เป็นแม่หมอนะวันนี้หวะมาชี้วางไว้กัน
อ่าหมอเอกมาเองเลยวันนี้หมอเอกมาเอง
เปลี่ยน
ได้ได้แม่ได้ได้ไม่เป็นไรอ่าเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีรีวายจะมีซ้ำอีกหน่อยหนึ่งอ่าซ้ำหลายรอบอยู่ไม่ต้องกลัว โอ้โห อันนี้เลย
เน็บไหนนะเน็บนี่เลยเนาะ
เออเอาไว้อันนั้นได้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 
เอาใส่กระเป๋านี่เลยเนาะ
อ่าใส่กระเป๋า
นี่
เดี๋ยว
สาธุวตีเจ้าเจริญธรรมทุกทุกรูปทุกนาม ไอ้กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ
ง่าไปเลย
พูดเก่งอยู่แล้ว
เราจะว่ายังไงก่อนนะ
อันนี้ อันเนี้ยเราทำความรู้สึก
เอาเลยแม่เอาเลย
ความรู้สึกเรียนมา
อ๋อความรู้สึก
เข้าใจความเข้าใจเอาตัวเลขนี่แหละไม่เอาเลย
ตัวเลข ตอนแรก เอ๊ะ
มามาที่เขาแบบบังคับมาสิบปีที่ถึงมาเนี่ย
คิดว่า คงบ่ได้กล้าเนาะ ตัวเลขเขาเขามืดไง
อืม
พอเขาพอตอนตอน